ออสเตรเลียและแคนาดาทั้งกักตัวทั้งฉีดวัคซีนก็ยังไม่หนำใจจิตตกกันต่อ ก็เป็นคู่หูคู่ใหม่นะครับซึ่งอยู่คนละฟากโลกเลยแคนาดาอยู่ประมาณบนสุดส่วนออสเตรเลียอยู่ประมาณเกือบล่างสุดของโลกนะแต่ว่าเหมือนกันทั้งคู่ไม่น่าเลยเป็นประเทศฝรั่งภาษาอะไรคือหมายถึงว่ามันต่างกันกับเจ้าอื่นเขาในแง่ที่ว่าตอนนี้ทั้งคู่ก็เร่งฉีดวัคซีนกันแต่วงเล็บไม่เร็วเท่าอเมริกากับ ยู เค หรอกนะแคนาดาฉีดกันไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนออสเตรเลียไม่รู้แต่ว่าสถิติโควิดของออสเตรเลียเนี่ยมหา perfect อยู่แล้ว เรียกได้ว่าเก่งกว่าประเทศไทยซะอีกตอนนี้เขายังเล่นเลขศูนย์กันมาได้อย่างยาวนานทั้งคู่ก็แคนาดาอาจจะติดจิตตกน้อยกว่านิดนึงเพราะว่ายังคงเปิดให้ extended family เนี่ยยังคงขอวีซ่าเข้าได้อยู่เพียงแต่ว่าบางคนก็หลายเดือนมากก็ยังไม่รู้ผลบางคนรอมาสองเดือนก็ไม่ผ่านแต่บางคนก็ไม่นานก็ผ่านอะไรเงี้ยเลยเลยไม่รู้ว่าใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินกันแน่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ต้องขอทางออนไลน์ส่วนออสเตรเลียนั้นยังขอไม่ได้ แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าเมื่อไหร่จะขอได้ แต่ทีนี้ถ้าจะรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งก็คิดว่าน่าจะปลายปีนั่นแหละเพราะว่าตอนนี้เขาใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วคือที่ผ่านมาเขาหน้าร้อนน่าจะประมาณตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้ที่เป็นหน้าร้อนของเขาเขายังไม่ปิดยังไม่เปิดเลยออสเตรเลียจิงโจ้อะแล้วตอนนี้คือใกล้จะหน้าหนาวแล้วคงไม่เปิดหรอกใช่ไหมเอ่อส่วนแคนาดาก็คงจะใกล้หน้าร้อนแล้วคงมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้อีกสักเดือนสองเดือนก็หน้าร้อนแล้วลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ก็คือสรุปว่าแคนาดาท่องเที่ยวไม่ได้แน่ๆส่วนเอ่อเยี่ยมเยียนแฟนหรือครอบครัวก็ได้แต่ว่าอย่างที่ตามหัวข้อเลยทั้งคู่ที่มีเหมือนกันก็คือกักตัวในโรงแรม เอาอาจจะลืมพูดคำว่าโรงแรมไปเดี๋ยวไปใส่ในหัวข้อกักตัวที่โรงแรมเหมือนกันแล้วก็ฉีดวัคซีนไปก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ก็ยังจิตตกโควิดอยู่ดีนะครับก็เดี๋ยวมาดูในข่าวของเราซึ่งเดี๋ยวลงลิงก์ตรงนี้ไว้ใต้วิดีโอเอาออสเตรเลียจิงโจ้ก่อนนะครับก็คือตามหัวข้อเลยเขาบอกว่าโหด ออสเตรเลียสั่งปรับจำคุกชาวออสซี่มาจากอินเดีย คือตั้งแต่มีโควิดอินเดียนี่ คือทั่วโลกเขากลัวกันมากใช่ไหมแต่สิ่งที่ประเทศชั้นนำส่วนใหญ่อ่าชั้นนำโควิดนะไม่ใช่ชั้นนำอย่างอื่นนะเขาชั้นนำเกี่ยวกับการถึงแม้ว่าเขาจะพลาดท่าก็ตามเนี่ยนะพวกฝรั่งทั้งหลายยกเว้น สองสาม ประเทศแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์อะไรพวกเนี้ยนะเขาก็ปิดกั้นแต่คนที่มาจากอินเดียเท่านั้นเองแต่ยังคงให้พลเมืองเข้าได้อยู่แต่เจ้านี้คือแม้แต่พลเมืองของตัวเองเนี่ยชาวออสซี่ถ้ากลับมาจากอินเดียโดนปรับจำคุกคือเราไม่รู้ว่าข่าวนี้คือคือมันตามข่าวอะเนาะ <laughs> คือพลเมืองต้องต้องเข้าใจนะครับพลเมืองของตัวเอง ประเทศตัวเองอ่ะคือ citizen อ่ะหรือแม้กระทั่ง resident ก็ตามเนี่ย คือชาวต่างชาติที่มามีสถานภาพ resident เนี่ยยังต้องเข้าประเทศได้เสมอ นะครับอย่างของของเราเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยจริงๆแล้วเขาเปิดได้ตลอดนะสำหรับพลเมืองแล้วก็ citizen เพียงแต่ว่าอาจจะกลับยากแต่อีนี่คือถ้ากลับเข้ามาแล้วต้องถูกจำคุกห้าปีนี่มันคืออะไรแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเงินแล้วอยู่ต่างประเทศไม่มีเงินแล้วแล้วยังไงต่อให้ไปเป็นขอทานที่นั่นหรือยังไง อ่ะเรามาดูสถิติของโควิดของออสเตรเลียจิงโจ้กันนิดนึงนะครับ ก็นี่ยังไงไงครับเรียกได้ว่ามหา perfect อย่างมากเลยก็ตอนนี้ยังคงมีการติดเชื้อในประเทศอยู่บ้างเล็กน้อยนะก็คือหลักหน่วยหรือหลักสิบ ยี่สิบ สามสิบต่อวันนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปิดตายขนาดนี้แล้วไปเอาจากไหนมาแพร่นะแต่ทีนี้คือเรื่องการเสียชีวิตนั้น แทบจะไม่มี มีแผลมมาวันที่สิบสี่เมษายนอยู่คนเดียวเห็นข่าวอยู่แวบๆบ้างเหมือนกันว่ามีบางรัฐล็อกดาวน์เห็นคนติดเชื้อไม่กี่คนล็อกดาวน์เออแต่ไม่ได้ล็อกดาวน์นานล็อกดาวน์แบบสามวันห้าวันอะไรอย่างเงี้ยเรียกได้ว่า เป็นเอามาก แล้วก็คือว่าคนออสเตรเลียเองเนี่ยก็ถูกจำกัดสิทธิในการเข้าออกประเทศใช่ไหมอ่าในในประเทศเราไม่รู้นะแต่เหมือนกับว่าแต่ละรัฐเขาก็มีเงื่อนไขของเขาฉะนั้นการข้ามระหว่างรัฐอาจจะมีข้อจำกัดด้วยซ้ำแต่ว่าการเข้าออกประเทศนั้นก็คือถ้าจะออก ก็จะต้องออก มากกว่าสามเดือนอ่าแล้วก็ต้องขออนุญาตส่วนจะเข้าก็คือรอคิว จนป่านนี้ก็ยังต้องรอคิวเหมือนเหมือนที่ไทยเคยต้องเป็นเที่ยวบินพิเศษแต่อันนั้นคือเที่ยวบินพิเศษแบบไปจองคิวไว้ก่อนแล้วก็รอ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 ให้เขาถึงคิวแล้วถึงจะบอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็คือจะเข้าจะออกเนี่ยถูกจำกัดสิทธิอย่างมากของเราก็ของไทยถูกจำกัดตอนเข้าก็คือกักตัวสิบสี่ต้องขอ ซี โอ อี แต่ตอนออกแล้วแต่คุณออกยังไงก็ได้ของไทยไม่จำกัดตอนออกแต่จำกัดตอนเข้า กลายเป็นว่าประเทศเราดูดีขึ้นมาทันทีเมื่อเทียบกับออสเตรเลียจิงโจ้นะครับก็คือ สั่งปรับจำคุกชาวออสซี่ที่มาจากอินเดีย หลังจากที่ผู้เดินทางที่ถูกกักตัวตามสถานที่กักตัวของทางการล้วนติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากอินเดียก็เขาบอกว่ามันแพร่ง่ายมากแล้วก็อะไร double mutation อะไรของเขานี่ใช่ไหม คิดดูอะแค่ติดเชื้อไม่กี่คนอะบางเมืองยังล็อกดาวน์สามวันและอีนี่คงยิ่งหนักกว่าเยอะแน่ ก็รัฐบาลใช้มาตรการเข้มงวดที่สุดหวังสกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ให้ได้มากที่สุด ประกาศว่าชาวออสเตรเลียจิงโจ้ที่เดินทางมาจากอินเดียอาจถูกจำคุกนานถึงห้าปีและถูกปรับถึง หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์ คือค่าโรงแรมปกติก็จ่ายเองอยู่แล้วนะแล้วก็ยังต้องโดนปรับด้วยเนี่ย หรือทั้งจำทั้งปรับเพราะถือว่าฝ่าฝืนประกาศของทางการที่ห้ามผู้เดินทางจากอินเดียเข้าประเทศเป็นการชั่วคราวเออก็คืออย่างที่บอกอะพลเมืองหรือ resident อะต้องกลับประเทศตัวเองได้เสมอ ใช่ไหมไม่ว่าจะเกิดสงครามหรือเกิดโรคระบาดใดๆก็ต้องเข้าได้มันเป็นสิทธิของพลเมืองอย่างเช่นคนไทยก็ต้องกลับไทยได้เสมอเพียงแต่ว่าจะกลับง่ายกลับยากก็อีกเรื่องนึงคือต้องกลับได้แต่อันนี้คือเป็นกฎหมายอะไรก็ไม่รู้ที่ห้ามไม่ให้กลับอะไรอย่างเงี้ย งงมาก ครับก็คือเพิ่งจะวัวหายล้อมคอกทีหลังก็พอมีประกาศนี้ออกมาหลังจากที่พบว่าคนที่กลับจากอินเดียหมายถึงคนออสเตรเลียเองนะไม่ใช่ที่อื่นนะก็ติดโควิด สิบเก้า จากอินเดียทั้งสิ้นก็ปัจจุบันมีชาวออสเตรเลียอาศัยอยู่ในอินเดียประมาณ เก้าพัน คนแล้วก็มี หกร้อย คนที่อยู่ถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและเปราะบาง ครับก็แน่นอนว่ามีคนคัดค้านแน่ๆว่าการกระทำแบบนี้ของรัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพ คุกคามการดำเนินชีวิตของพลเมืองออสเตรเลียที่กลับจากอินเดียอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าในช่วงโควิดเนี่ยเราก็จะเห็นหลายประเทศเลยที่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของพลเมืองก็ไม่รู้ว่าเขาทนกันได้ยังไงหรือว่าเขาเคยชินกับการที่ไม่ออกนอกประเทศกันซะแล้วหมายถึงคนออสเตรเลียนะครับที่ถูกปิดกั้นขนาดนี้ ถัดมาข่าวที่สองก็คือแคนาดานะครับอ่าอันนี้อย่างที่บอกนะท่องเที่ยวไม่ได้แน่ๆแต่ว่าเยี่ยมเยียนที่ว่าคู่รักอะไรอย่างเงี้ยยังคงได้อยู่ extended family ก็คือเอ่อเคยเป็นคู่รักกันที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสต้องเคยเจอตัวกันแล้วก็รู้จักกันมามากกว่าหนึ่งปี นะครับแล้วเขาก็มีใบ ไอ เอ็ม เอ็ม ศูนย์ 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 หก อี ให้เอาไปให้โนตารี่หรือว่าใครที่มีหน้าที่รับรองอ่ะเป็นคนเซ็นแล้วก็อัปโหลดไปพร้อมกันตอนขอวีซ่าออนไลน์ แล้วก็ตอนนี้คือมีหลายคนก็ลงทุน จองโรงแรมกักตัว ยื่นไปด้วยตอนขอออนไลน์ด้วยซึ่งโรงแรมกักตัวก็แน่นอนอ่ะหลายหมื่นมากน่าจะ ห้าหกหมื่น เป็นต้นไปใช่ไหม ก็โอเคถ้ายอมรับความเสี่ยงได้อ่ะ จองโรงแรมกักตัวของแคนาดานะครับไม่ใช่ขากลับไทยนะ <laughs> ของแคนาดานะอ่าทีนี้เขาจะเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นไปอีกคือเขายังให้อยู่เฉพาะอย่างที่บอกอ่ะคู่รักแล้วก็ครอบครัวใช่ไหมแต่ว่ายังจะเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้น เรามาดูสถิติโควิดแคนาดานิดนึงสังเกตว่าไม่รู้เอาอะไรมาพุ่งนะเพราะว่าจำกัดการเข้าขนาดนี้แถมยังบังคับกักตัวที่โรงแรมด้วย ก็คงเป็นเรื่องชายแดนเหมือนเหมือนประเทศแถบนี้หรือเปล่าและทำมาเป็นบีบคนที่กลับมาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการเสียชีวิตเนี่ยลดลงอันนี้เว็บสามแล้วเนาะก็สูงกว่าเว็บสองนิดหน่อยแต่ว่าการเสียชีวิตลดลงน่าจะเป็นเพราะได้ฉีดวัคซีนกันไปแล้ว นะครับก็เลยกลายเป็นว่าคิดว่าเดี๋ยวรอสักเดือนสองเดือนลุ้นกันอีกทีนึงอาจจะก็ได้นะหรือว่าอาจจะถือโอกาสปิดยาวไปเลยก็ได้ใครจะไปรู้ เออก็นิดนึงคือเพิ่งสังเกตว่านามสกุลของนายกแคนาดาคนปัจจุบันนี้นามสกุลเหมือนสนามบินไม่รู้ว่าเป็นลูกท่านหลานเธอที่ไหนหรือเปล่าเกี่ยวอะไรกับการได้เป็นนายกตอนนี้ไหม ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคือตอนนี้เข้มงวดมากอยู่แล้ว ใช่ไหมกักตัวโรงแรมแสนแพงแล้วก็ไปกักต่อที่บ้านด้วยถ้าจำไม่ผิดรวมๆแล้วเกือบสามสัปดาห์นะ นะกักโรงแรมไปกักที่บ้านต่อนะเข้มงวดมากอยู่แล้วเอาอะไรมาพุ่งก็ไม่รู้นะ อ่าก็คือกฎใหม่ที่บีบมากยิ่งขึ้นทุกคนที่เข้ามาจะต้องตรวจโควิดซ้ำเป็นครั้งที่สองในวันที่แปดแทนที่จะเป็นวันที่สิบ ก็คือการเข้าแคนาดาในตอนนี้จะต้องตรวจโควิดทั้งหมดสามรอบ รอบแรกคือก่อนมาที่ตรวจจากประเทศต้นทางก่อนมา ครั้งที่สองก็คือตรวจตอนที่เข้ามาที่สนามบิน และครั้งที่สามก็ก่อนหน้านี้ก็คือให้ตรวจวันที่สิบ ตอนนี้ต้องมาตรวจวันที่อ่ะตรงนี้ทำไมบอกเก้า เอ่อคงต้องไปดูรายละเอียดอย่างชัดเจนอีกทีนึง ก็คือเลื่อนวันให้มันเร็วขึ้น แล้วก็จากลิงก์นี้นะครับ การกักตัวที่โรงแรมเนี่ย อันนี้คือเพิ่มเติมจากการกักตัวที่โรงแรม การกักตัวที่โรงแรมไม่ได้ไม่ได้ยาว กักตัวที่โรงแรมแค่สามวัน แต่ค่าใช้จ่ายแพงแพงมาก ห้าหกหมื่นขึ้นไปอย่างที่บอกนะ แค่สามวันเนี่ยนะ กักอะไรก็ไม่รู้นะ เขาก็อ้างว่า อันนี้คือเอ่อเป็นข้อมูลเก่านะ <laughs> อ้างว่ามันก็รวมอาหารรวมรถรับส่ง เออส่งหรือเปล่าไม่รู้แต่รับที่สนามบินแน่ ไม่รู้ส่งที่บ้านหรือเปล่า ก็ควรจะส่งนะ ถ้ากลัวคนไปแพร่เชื้อก็ควรจะส่งนะ แต่ถ้าเทียบกับค่าครองชีพก็คงอาจจะไม่แพงก็ได้มั้งนะ ก็คือกักโรงแรมสามวันเสียค่าใช้จ่าย ห้าถึงหกหมื่น เป็นต้นไปนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะไปจองพวกนี้เพื่อมาขอวีซ่าทางออนไลน์ก็รับความเสี่ยงได้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปกักที่บ้านต่อ อาจจะอีกสิบสี่วันมั้ง เนาะ แล้วก็การตรวจก็คือระหว่างพวกนี้แหละ แสดงว่าที่โรงแรมไม่ได้ตรวจอะสิ เพราะว่าก่อนมาครั้งหนึ่ง แล้วก็ตอน another test upon arrival in the country ก็ตรวจที่สนามบินไหมอ่ะ แสดงว่ากักสามวันที่โรงแรมไม่ได้ตรวจเลย แล้วก็ไปตรวจอีกทีนึงก็คือวันที่เก้าตามข่าวนี้ก็น่าจะเป็นที่บ้าน แล้วก็เขาขยายวันกักตัวไปแล้วตามลิงก์นี้นะครับ ตามหัวข้อนี้นี่อีกข่าวหนึ่งนะ อีกข่าวหนึ่งซึ่งเราบังเอิญอาจจะไม่ทันเห็นที่ว่าขยายเวลากักตัวโรงแรม หมายถึงว่ากักสามวันเท่าเดิม แต่ว่าขยายไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภา เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้มาดูกันได้ เขาก็อ้างว่าการที่เลื่อนวันตรวจครั้งที่สามขึ้นมาเป็นวันที่แปดเนี่ย จะทำให้หาคนที่เจอเคส positive โควิดได้เร็วขึ้น แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ variant ก็คือกลายพันธุ์ด้วย แต่ทีเนี้ยมันมีไอ้พรรคเนี้ย พรรคเนี้ย พรรค Conservative เนี่ย อนุรักษ์นิยมเนี่ย พยายามเรียกร้อง แสดงว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่า <laughs> พยายามเรียกร้องให้แบนการเดินทางนานาชาติด้วย ที่ตอนนี้ยังไม่แบนอีกแล้ว เหมือนกับ เหมือนจะแบนหรือเปล่า ก็คือเขามีการแบนไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่แบนเฉพาะคนที่มาจากอินเดียกับปากีสถาน แบน สามสิบ วัน แต่ทีนี้คือพรรค Conservative เนี่ย Federal Conservative ก็เรียกร้องให้แบนมากกว่านั้น ก็คือเสียวๆเลย ชื่อนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าก่อน ชอบหาตัวการไง ชอบดูหน้าคนยุให้ปิด นี่นี่คือคนที่ยุให้ปิดนะครับ ชื่ออยู่ข้างบน <laughs> ไม่รู้ดูทำไมนะ ก็คือคนเนี้ยเรียกร้องเลยว่าควรจะ shutdown ทั้งหมดเลย ไม่ให้ไปไหนเลย ก็คือ shutdown all international travel temporarily หมายถึงว่าให้ทำชั่วคราวใช่ไหมแต่ก็ไม่รู้ว่าถึงเมื่อไหร่อะไรยังไง ซึ่งแค่ที่ทำอยู่ก็โหดมากอยู่แล้ว คือตอนยุอ่ะมันง่าย มันง่ายไอ้คนนี้เขาก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยเออแสดงว่าเป็นฝ่ายค้านที่เนาะเออรัฐบาลเนี่ยควรพิจารณาเลย ก็คือหยุดเที่ยวบินจากประเทศที่มันเสี่ยงทั้งหลาย หรือแม้กระทั่งทั้งหมด ทั้งหมดเที่ยวบินจาก all international travel เลย ถ้าคนนี้ทำสำเร็จก็คือแม้กระทั่งกลุ่มคู่รัก extended family ก็อดด้วย แต่โชคดีครับ ก็คือพรรค เอ็น พี ดี Party เนี่ยผู้นำเขาคือเขาไม่ได้ปฏิเสธไอเดีย complete travel ban อย่างสิ้นเชิง ก็คือแบ่งรับแบ่งสู้อ่ะพูดง่ายๆ ไม่ได้ปฏิเสธไปสมบูรณ์เลยอะไรเงี้ย คือต้องเข้าใจว่าประเทศไหนที่ยังปิดอยู่อย่างแคนาดาหรือออสเตรเลียเนี่ยแสดงว่ามีพวกยุแบบนี้เยอะ แต่ของเราก็มี แต่เราแค่พวกยุนี่ไม่ค่อยหมายถึงว่าคนบริหารนะครับ พวกยุเนี่ยไม่ค่อยเปิดเผยตัว เขาก็อ้างว่าหมายถึงว่าคนที่พรรค เอ็น พี ดี อะไรเนี่ยนะ ก็คือฉันเปิดรับสำหรับไอเดียอะไรก็ตามที่จะทำให้เนี่ยคือหล่อนักการเมืองไงทำให้ชาวแคนาดาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพลเมือง แล้วก็ทำให้พวกเราปลอดภัย นั่นก็หมายรวมถึงการแบนการเดินทางต่างๆ แล้วก็การเพิ่มความเข้มงวดต่างๆด้วย ฉันกำลังดูหลักฐานแล้วก็กำลังจะตัดสินใจ แล้วก็ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญในเร็วๆนี้ เสียวเลย ถ้าเกิดว่ามีใครที่ยังกำลังรอขอวีซ่าหรือกำลังรอพิจารณาหรือกำลังจะไป อันนี้มีผู้ว่าการรัฐของออนแทรีโอก็เรียกร้องให้ทางรัฐบาลกลางก็ปิดการเดินทางที่ไม่จำเป็นทั้งหมดที่จะเข้ามาแคนาดา เพราะว่ากังวลเรื่องของโควิดกลายพันธุ์อีกแล้ว ที่มันอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาในรัฐนี้ คือเราจะเห็นว่ามีพวกจิตตกแบบนี้แหละ ก็คือตัวเองก็ไม่ได้เร่งไม่ได้เร่งฉีดวัคซีนใช่ไหมไม่เหมือนอเมริกาเขาฉีดกันไป ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้นี่ยังแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอก หรืออิสราเอลที่เขาก็เร่งฉีดกันได้เกือบทั้งประเทศแล้วไอ้นี่ก็คือฉีดแบบกล้าๆกลัวๆด้วย แล้วก็พรมแดนก็เดี๋ยวก็ปิดพยายามจ้องจะปิดให้มากขึ้นเรื่อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือคือทำแบบว่าไม่เด็ดขาด คือตกลงจะปิดหรือจะเปิดกันแน่ เอาให้มันสักอย่างนึง เขาบอกว่ามีคนที่เดินทางเข้ามาเนี่ย มีตรวจเจอว่าเป็น positive คือติดโควิดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มันน้อยมาก ตกลงจะให้สักกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะสบายใจ ตอนนี้แม้กระทั่งการเดินทางในประเทศก็ยังอาจจะปิดกั้น ตอนนี้การฉีดวัคซีนในแคนาดานะครับ อย่างที่บอกแหละว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ซึ่งล้าหลังกว่าหลายๆประเทศ โอเคยังนำหน้ายุโรปอยู่แต่ว่าสถิติก็ยังพุ่งอยู่นะ ไม่รู้เอาที่ไหนมาพุ่งก็เลยเดาว่าชายแดนอีกเหมือนเดิม แล้วก็มาหาเรื่องกับคนที่เข้าทางอากาศ ก็เขาฉีดได้ได้ประมาณ สิบ ล้านคน ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร คือประเทศใหญ่มากแต่ว่าประชากรน้อย โดยรวมแล้วคือทำไมต้องไปยุ่งกับประเทศอื่นด้วย ก็แค่ว่ารู้สึกว่าตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยเราก็จะเห็นเห็นหางที่โผล่มาของบางประเทศว่าเอ่อจ้องที่จะบีบบังคับประชากร ตัวอย่างอย่างแคนาดาเนี่ย ฉีดก็ไม่ได้เร่งฉีดใช่ไหมอาจจะกังวลเรื่องวัคซีนที่มีผลข้างเคียงหรืออะไร แต่เราก็มีตัวอย่างของประเทศที่เขาเร่งฉีดแล้วเขา work อเมริกา ยู เค อิสราเอลเนี่ยเขาเร่งฉีดแล้วเขา work แล้วเขาก็เตรียมจะเปิดได้ แต่อันนี้คือฉีดฉีดฉีดหยุดหยุดฉีดฉีดกล้ากล้ากลัวกลัวถ้ารีบฉีดซะมันก็มันก็จบเร็วขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมก็ไม่ได้รีบทำแต่แล้วก็มัวแต่มาวุ่นวายกับวิธีจะปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออทำไมเขาจึงทำแบบนี้เนาะนะครับแต่โดยรวมก็ยังดีกว่าประเทศของเราในตอนนี้อยู่ดี <laughs> นะครับอ่าโอเคตอนนี้เพื่อนๆที่อยู่แคนาดาหรืออยู่ออสเตรเลียคิดเห็นกันยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอของเราวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ